เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะครับพี่
ไปเดี๋ยวพี่ช่วยตกปลา
ที่ขยันจะตกปลา
ของมันต้องมีพี่ปากแดงอะ
ใช่ตกปลา
เร่งอยู่ได้ไปไปดำน้ำมาได้ไข่มุกดำมาสี่เม็ดละ
โอ้ยพอเหรอเฮีย
ไม่ก็เดี๋ยวดำเรื่อยๆไงพี่ดำเรื่อยๆ โอ้พี่สี่เม็ดนั่นแม่งยี่สิบกว่าหอยผมดำไปห้าชั่วโมงแล้วนั่นน่ะ
มึงต้อง มึงต้อง
จะอ้วก
มึงต้องเก็บไว้สักมันใช้ทีเท่าไหร่วะตีสาม
สามสามผมว่าเอาสักสิบสองสิบห้านู่นอ่ะ
โอ้สามสิบเลย
<laughs>
มึงตีทีละสิบเลยไง
โอเคโอเค
ไม่เกินสิบทีถ้าสมมติมันเหลือมันมันติดก่อนเนี่ยมึงก็เอามาขายก็ได้เงินใช้อยู่ดีอะ
โอเคพี่จัดไป
มึงเก็บไว้ทีละสิบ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 เลยอะ
ได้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 แต่ผมต้องหาแร่แดงแร่ฟ้าอีกเนี่ย
เออ
แพงชิบหายทอง
พูดถึงแร่แดงกูต้องเอามาขายดิ แต่ตอนนี้กูเนี่ยทีนี้ไม่มีคนไปขายหกร้อยจริงๆไอ้เหี้ย ใครมาติ้งต้องไปขายวะไอ้สัตว์ ตอม ตอม โล อยู่ไหม โล อ๋อ ก็ครับ
ยี่สิบล้านเอง
ครับ
ผมผมขอลองรถหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ไอ้เก๋พี่ขอร้านม่วงกับร้านบนได้ปะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
เก๋ปะ
ยังไม่ได้
จืด
โอ้เป็นหวัดเลย
ครับโทษครับ
ครับสวัสดีครับ
โทษทีครับ
ถ้าผมชอบนะ GTB แม่งเล็กและพิ้วดีอะ โอ้โห รถแม่งมินิกระทัดรัดที่ผายเลย
โทษครับขอโทษครับ
ไม่ให้
ขอโทษดีครับพี่ชาย
ไม่ให้อภัยไม่ให้อภัยโทษครับโทษครับ
เฮ้ย
ไม่ให้อภัยคันนี้ไม่ให้
นี่
<laughs> เฮ้ยรถรถคันนี้โคตรแรงอ่ะ
รถใครอ่ะพี่
ดูทะเบียนสิ
เอ้ย พูดหนอ
ประมูลดิครับ แลกกับ เอ็ก เอ มา
ฮะ คุ้มพี่คุ้มคุ้มไงก็คุ้มทั้งนั้นอ่ะ
ถูกถูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮีย โอ้โหกูบอกเลย ช็อตนี้ก็หลุดแล้วเนี่ยไอ้เฮีย <laughs> ไอ้เฮีย อ่ะเนี่ยคิดสภาพขับมาฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮียเอ้ยทำไงดีวะเนี่ย
สวัสดีครับ
นะครับจะอ้างเปล่านะครับ
ป้าเก๋าหนึ่งแปดหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
โทษโทษโทษครับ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 ขอแต่งรถนะครับ
พี่ตะพี่พี่ตะไพกูปะเนี่ย
ซ่อมรถ ซ่อมรถแต่งรถเนี่ย
พี่ตะไพกูปะวะ
เท่าไหร่ครับ
ไม่น่าใช่
เออแปดเออแต่งรถได้ไหมครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับแต่งรถด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้อยปะใช่ปะแปดร้อยปะ
เอเธอร์เรน
โอ้จริงเหรอ
ทะยานไปเลยลูก
พี่ชายพี่ชาย
ครับ
ผมขอลอง เอ็ก เอ ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เลยครับได้เลยครับลองเลย
เออโอเคครับผมมา
ครับผม โห จี ที พี อย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ
ขอขอลองหน่อยนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
ไม่ไหววะ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับเป็นไงบ้างครับดีไหม
โอ้โหเฟี้ยวเลยอ่ะ
<laughs>
อย่างนี้ตอนตอนอุ้มนี่สนุกเลยไหมครับวันนี้
สนุกครับสนุกอ่าว่าไงโรเล็ก อ่าได้ยินไหมอ่าฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ
อ่าได้ยินไหมโรเล็ก
แต่ขัดใจตรงล้อเดิมไม่นี่ดิ
อ่าโรเล็กโรเล็กได้ยินพี่ไหม
ห้าแสนมั้ง คันนี้ นั่นดิ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ลายเหรอครับหรือว่าไม่ได้ใส่
อ๋อลายลายยังไม่ได้ครับเห็นนายกบอกว่าต้องรอหลังประมูลก่อนครับ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
เชี่ยรถมันเท่จัดเลยว่ะ